สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องสกิล No-Look Pass ในเกม eFootball ครับผม เป็นสกิลที่แบบมีทั้งคนชอบมากๆ แล้วก็มีคนมองว่า เอ๊ะ มันไร้ประโยชน์หรือเปล่า จากข้อมูลบทวิเคราะห์ความเห็นผู้เล่นต่างๆ ที่เราไปรวบรวมมานะครับ วันนี้เราจะมาสกัดแก่นให้ฟังกันชัดๆ เลยว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำงานยังไงกันแน่ แล้วใครเหมาะจะใช้ แล้วก็คำถามสำคัญคือสุดท้ายเนี่ยมันคุ้มไหมที่จะมีติดตัวนักเตะในสนามครับ เริ่มจากนิยามของโคนามิเองเลย เขาก็บอกสั้นๆนะครับว่าคือการส่งบอลเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ฟังดูก็เหมือนจะดีนะ แต่พอเห็นในเกมปุ๊บ เอ้ามันคือการที่นักเตะหันหน้าไปทางนึง แต่จ่ายบอลไปอีกทางนึง
ใช่ค่ะ เป็นแอนิเมชันเฉพาะตัวเลย
ใช่แล้วจุดนี้เองที่เสียงแตกเลย บ้างก็ว่า เฮ้ย มันหลอกคู่ต่อสู้ที่เป็นคนจริง ๆ ได้นะ
อืม
แต่บางคนก็บอกไม่หรอกนะ เป็นแค่แอนิเมชันสวยๆ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เรากดใช้ท่านี้เองไม่ได้นะคะ
อ๋อครับ
มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า context sensitive ค่ะ คือมันจะเกิดเองเมื่อเข้าเงื่อนไขบางอย่าง เงื่อนไขหลักๆ เลยนะคะก็คือ จังหวะนั้นน่ะผู้เล่นต้องส่งบอลไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่ตัวนักเตะกำลังมองหรือว่าหันหน้าหันตัวไปอยู่
อ๋อ โอเค หมายความว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญซะทีเดียวสินะครับ แต่มันมีตรรกะอยู่เบื้องหลัง แล้วเหมือนผมได้ยินมาว่ามันจะเกิดง่ายขึ้น เวลาโดนผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเข้ามาแบบ pressing ใกล้ๆด้วย
ถูกต้องค่ะ มีแนวโน้มสูงเลยที่จะเกิดตอนมีคู่ต่อสู้อยู่ในระยะประชิด แล้วก็ผู้เล่นต้องกำลังเคลื่อนที่แบบช้าๆด้วยนะคะ เหมือนประคองบอลอยู่ไม่ใช่ตอนวิ่งเร็วๆ
อือหือ
ซึ่งเงื่อนไขพวกนี้นี่แหละค่ะที่ทำให้บางทีมันก็ดูเหมือนจะสุ่มๆเนาะ แต่จริงๆ แล้วมีปัจจัยกระตุ้นที่ค่อนข้างชัดเจน
น่าสนใจครับ แต่ก็ยังซับซ้อนอยู่ดีนะ เพราะว่ามีทฤษฎีจากผู้เล่นบางกลุ่มเหมือนกัน ที่เขาบอกว่าแอนิเมชัน No Look เนี่ยอาจจะไปส่งผลกับlogic การเข้าสกัด หรือการอ่านทางบอลของ AI กองหลัง
อืม
ทำให้พวกกองหลัง AI อ่ะมันมีจังหวะเอ๋อไปแป๊บหนึ่งหรือลังเลไปชั่วครู่ เปิดช่องให้เราได้
อ๋อค่ะ
แต่ก็มีอีกฝั่งเหมือนกันที่เขาเชื่อเรื่องสคริปต์ของเกมไงครับ เขาบอกว่าบางทีผลการจ่ายบอลมันอาจจะถูกกำหนดไว้แล้วทำให้ท่าหลอกเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับ AI เลย
ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะมองหานักเตะที่แบบใช้สกิลนี้ได้ดีนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะ
ครับ
ค่าพลังพื้นฐานนี่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ตัวชี้วัดหลักเลยก็คือ low pass
ค่าส่งบอลเรียด
ใช่ค่ะ ความแม่นยำในการส่งเรียดควรจะสูงหน่อย อย่างน้อยๆ ก็ควรจะมี 80 ขึ้นไป เพื่อให้แน่ใจว่าบอลที่จ่ายออกไปมันแม่นจริง
เข้าใจเลยครับ เพราะถ้าจ่ายไม่แม่น ต่อให้ท่าสวยแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์เลยเนาะ
ๆ ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามันเกิดตอนโดนบีบอย่างที่ว่า การ control บอลก็ต้องดีมาก ๆ ด้วยสินะครับ ค่าพลังอย่าง ball control หรือ tight possession ที่ช่วยให้บอลติดเท้าเวลาโดนเบียดใกล้ ๆ นี่คงต้องสูงปรี๊ดเลย
จำเป็นมากค่ะ แหล่งข้อมูลหลายที่แนะนำว่าควรจะ 85 plus เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห 85 plus
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกค่าที่มองข้ามไม่ได้เลย คือ balance ความสมดุลของร่างกาย
อืม ครับ
อันเนี้ยก็ควรมีสัก 80 plus เป็นอย่างน้อย เพราะนักเตะต้องทรงตัวให้อยู่ ไม่ใช่โดนเบียดแล้วเสียจังหวะไปเลย
จริงด้วย
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ท่า no look pass มีโอกาสทำงานบ่อย การมี balance ดีๆ ก็จะช่วยให้ทำท่านี้ได้smooth ขึ้น ไม่สะดุดค่ะ
แล้วเหมือนสกิลนี้จะยิ่งอันตรายขึ้นไปอีกถ้าใช้ร่วมกับสกิลเสริมอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ อย่าง One Touch Pass หรือ OTP ที่จ่ายบอลจังหวะเดียว
ใช่ใช่ OTP นี่สำคัญเลย
น่าจะ combo กันได้ดีทำให้การจ่ายหลอกๆเนี่ยเร็วขึ้น คาดเดายากขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ การมี OTP ทำให้ No Look Pass กลายเป็นอาวุธที่อันตรายในการเล่นเร็วได้เลย สร้างความสับสนให้แนวรับได้ดีมาก
แล้วก็มีสกิลอย่าง through passing ด้วย ที่ช่วยเพิ่มคุณภาพการจ่ายทะลุช่องให้คมขึ้น
ใช่ค่ะ อันนั้นก็ช่วยเสริมเรื่องความแม่นยำของการจ่ายทะลุช่องไปอีก นอกจากนี้อาจจะมีแอนิเมชันพิเศษเมื่อทักษะนี้ทำงานร่วมกับสกิลอื่น เช่น Sombrero อาจจะปลดล็อกท่าเดาะบอลข้ามหัวแบบพิเศษได้ด้วย
โอ้โห มีท่า combo ด้วย
ประมาณนั้นค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ นักเตะที่เหมาะกับสกิลนี้ก็คือพวก Playmaker สายเทคนิคนะคะ ที่มี Play Style แบบ Creative Playmaker หรือ Classic Number 10
อ๋อ พวก AMF กองกลางตัวรุก หรือ SS กองหน้าตัวต่ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกศิลปินลูกหนังอย่างโรนัลดินโญ่หรือกุตีในตำนานเนี่ยแหละค่ะ คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนเลย
เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญละที่ถกเถียงกันเยอะสุดๆ สรุปแล้ว No Look Pass เนี่ย มันมีประโยชน์จริง ๆ ในเกม หรือเป็นแค่ของสวยงามไว้โชว์เท่ ๆ ครับ
อืมคำถามยอดฮิตเลยนะคะ
ใช่ครับ ฝั่งที่มองว่ามีประโยชน์นะ ก็เชื่อเรื่องผลทางจิตวิทยา คือมันอาจจะหลอกผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่เป็นคนได้ทำให้เขาลนลานหรือลังเลนิดนึง
ค่ะค่ะ
แล้วก็อาจจะมีผลให้ AI กองหลังเกิดอาการ stun หรือตอบสนองช้าลงเล็กน้อย ที่สำคัญคือมันสวยงาม ดูแล้วเพลิน ได้ feel Joga Bonito สร้างกำลังใจให้คนเล่นได้เหมือนกันนะ
อันนี้ก็จริงค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเสียงค้านก็ดังไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับ
ในคองนิกกี้ผู้ไม่ได้สายจริงจัง สายแข่ง หลายคนจัดให้สกิลนี้อยู่ในระดับ D tier เลยนะ หรือแทบจะไร้ประโยชน์เลยด้วยซ้ำ
โห D tier เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักๆ เลยคือมันใช้งานได้ไม่บ่อยครั้งนัก เงื่อนไขการเกิดมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงทำให้คาดเดาผลลัพธ์ได้ยาก แถมบางครั้งแอนิเมชันของท่ามันดูช้ากว่าการจ่ายปกตินิดนึงทำให้เสี่ยงโดนคู่ต่อสู้ที่อ่านทางออกเข้ามาตัดบอลง่ายขึ้นไปอีก
อือฮึก็มีเหตุผลครับ มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจเหมือนกันครับ คือบางคนตั้งข้อสังเกตว่า สกิลนี้อาจจะไปตีกันกับระบบช่วยส่งบอลหรือ Pass Assist ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เปิดใช้อยู่
อ๋อค่ะ
ทำให้บางครั้งบอลที่จ่าย No Look ออกไป มันดันไม่แม่นซะอย่างนั้น
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์เกมซีรีส์นี้ อย่างตอนเป็น PES ภาคเก่าๆ สกิลนี้ก็เคยมีอยู่ ซึ่งบางทีนะ ใน engine เกมยุคก่อน มันอาจจะเคยมีประสิทธิภาพที่ชัดเจนกว่า หรือควบคุมได้ง่ายกว่านี้หรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะคะ
การรับรู้ในปัจจุบันเลยอาจจะเปลี่ยนไปตามกลไกของเกมเวอร์ชันใหม่ๆด้วย
ถ้าให้สรุปภาพรวมนะคะ No Look Pass เนี่ยไม่ใช่สกิลประเภทที่จะเปลี่ยนผลการแข่งได้ชัดเจน หรือเป็นสกิล meta หลักที่ทุกคนต้องมีติดตัว
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือเฉพาะทางมากกว่าค่ะ ที่มีความเสี่ยงสูง แต่ก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่สูงได้ในบางจังหวะที่เหมาะสมจริง ๆ เหมาะกับผู้เล่นที่เข้าใจเงื่อนไขการทำงานของมันอย่างดี แล้วก็อาจจะยิ่งเห็นผลมากขึ้นสำหรับคนที่ถนัดส่งบอลแบบ manual หรือตั้งค่า pass assist ไว้น้อยๆเพื่อให้ควบคุมทิศทางได้ดั่งใจจริง ๆ
อืม ครับผมก็น่าสนใจมากครับ สุดท้ายนี้ครับ สิ่งที่เราอยากทิ้งไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ บางทีคุณค่าที่แท้จริงของ No Look Pass อาจจะไม่ได้วัดกันที่จำนวน assist หรือประสิทธิภาพที่จับต้องได้เสมอไป
อืม
แต่มันอาจจะอยู่ที่การเพิ่มมิติความคาดเดาไม่ได้ให้กับการเล่นของเรา การทำลายจังหวะเกมรับที่ซ้ำซากจำเจของคู่ต่อสู้ หรือมันอาจเป็นเพียงแค่ส่วนเติมเต็มเล็ก ๆ ที่ทำให้ช่วงเวลา Magic Moments ในสนามที่เราสร้างขึ้นมาเอง มันน่าจดจำแล้วก็น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้น
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะ
นี่คือคำถามที่เราอยากให้ผู้ฟังลองนำกลับไปสำรวจ แล้วก็หาคำตอบในสนามแข่งของตัวเองดูครับ